นี่เกิดอะไรขึ้นอยู่ดีๆรู้ไฟฟ้าก็เปิดเพรามีคนโจมตีเราจนในป่าแล้วพวกอยู่กลางรถพวกมัน holy shit อะให้ตายดิไม่โอเคนะป่ะผมโอเคนะป่ะผมโอเคนะป่ะพวกสิ่งเหล่านี้อะไรจริงๆจ้าวพวกเราไปโดนอะไรมาเนี่ยฟีมือพวกในป่านะผมคงไม่เป็นไรว่าถ้ามันเอาออกแตมันเจ็บบ้าเลย

Bandits, I, I think it was in their tactics. They gave us a lot of problems how are we going to bunch of our farmhand. We were able to get them to stop by making a deal. What we you, we were deal. you about these people? Food for protection. Not I think we had we we but they did stop us. God damn it. So, Carly said this was locked down. Maybe it isn't as safe here as we thought. We're sorry. We never had them screwing us like, like, like this. Not since we started giving them Listen, we may have had an agreement so with those people, but we so will look not stand for this Ain't no way we're gonna let those we sons of so bitches you know get away with this. You know where these assholes are? They're hard to pin down, but I think I know where at least one of them camps are. When you're ready to go scope out that bandit camp, come and find us. Pandas, you still in this place? This place isn't safe. We can't stay here. Not safe? ไม่ปลอดภัยเหรอที่ปลอดภัยกว่าโรงแรมผีสิงนั่นเองช่วยทุกคนกับองเราตัวมันจะสบายสิ่งที่เราทำคือหาทางที่ให้ทุกคนอยู่ที่นี่อย่าต้องฟาร์มะอย่าต้องฟาร์มเลยถ้า่จะเป็นแต่ยังจอนเวกโคดี้เป็นคนดีอยาให้เราโดนไล่กันเราจะได้ข่าวสิฉันเจะบริหาดการพวกมันกับแดนเสร็จพ้นแล้วสนอใกับแบนตี้และแบดด้าไว้ ขันง่ายนี่แลนี่ประจบกิงอยู่แล้วจะประจบใครอะไรเน่ยล่ะเป็นกี่ยับเลยกเป็นกีกับคาร์ลี่ได้กินข้าวระหว่างทางมาเลยขออายอยู่ดูโรงแรมจวดเราจะกลับไปนะเฮ้ยคิดดูสิวิลี่อะไรให้ ชิงช้าหนูรักชิงช้าเหมือนกับป้านต้นไม้เลยไปเร็วดักขเขาคุยนาลีนาตีพิสูจนเลย <c oughs> ขอบคุณครับเออกูต้องกูต้องกูต้องทำอะไรต้องไปเลยใช่ไหมรุยเนเรื่องเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาเว้ ไม่เอาไม่อยากคุยกับแรล,ลี่ย์ยังไม่ชอบแล้วที่มีอะไรประตูโรงนาถ้าไหนบ้านมีพอสำหรับเราทุกคนช่วงก็่นเลยคงต้องพักกันนอนในเรื่อง,ะองะละเราเข้าไปดูไม่ได้เห็นม,มีอะไรเลย ไม่เอาไม่เอาคุยัปแลรี่กลับด้วยที่ทเป็นคนแก่เลยครับขนาด้เดี๋ยวว่าไงทุกคนรู้สึกยังไงบ้างเลยขอโทษจริงๆที่ทำให้พวกคุณเกือบตายแล้วน่าจะบอกคุณก่อนว่ามันอันตรายขนาดไหน แต่ลายคนในสิ่งที่พวกมันทำกับเพื่อนของคุณแล้วน่จะไม่มีใครปลอดภัยก่เรจะโต้กันยังไงล่ะ้เราสองคนควรไปดู้าน้วเตรียมคิดมันฉีกแขนเลยมันต้องอย่างนี้ดิคนนี่ป่าเป็นใครกเนี่ยไม่รู้สิคุณบางคนน่าจะเคยทำงานที่ร้านขายของชำําเชฟล็อกแต่ไงพวกมันก็บ่าใช้ย่อยแล้วก็โมโหอยู่มากแล้วคุณพร้อมที่จะไปหายแฉพวกมันแล้วยัง We gotta to work together. Superbans it's really a danger to everybody. Let's do it. I'll stay here and hold down the fort. We're, we're just doing reconnaissance for now. No use getting ourselves killed. <rainforest> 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 I, can't see anything. Uh, yeah. I know it's around here. It's gotta be close. Here. Oh shit! You found it. Found it. อย,อยู่ไปทางซ้ายนะหรือเปล่าอ๋อโ,โกโกหรือเปล่าภาษาเมืองเห็นมีใครเลยเซฟรัส you see anybody เห็นใครบ้างหรือเปล่า เหมันจะไม่มีใครนะวดรบหลังให้ด้วยนะลีผมจะไปเช็คที่เต็นท์ แถบนี <c oughs> ้มันเล็กเกินไปไม่น่าใช่ฐานเราของพวกเราผมก็ว่างั้นแหละไงก็ดูรอบๆนะแถบนี้น่าจะมีของที่ขโมยไปจากเราอะไรอยู่ในกล่องกล่องนี้มันจะเป็นเซฟล็อกหมดเลยช่วงวันแรกๆเขาจะบอกให้เซฟล็อกแถว ทางเชื่อมลักมีของดีไหมมีถ้าคุณอยากได้กระป๋องเปล่าไปหรอขอผ่านเลยเฮ้ยนมองของจากฟาร์มนมอยู่นี่นี่จะเป็นอาหารที่พวกเราให้มันอาหารเนี่ยเป็นล้ำเสื่ออีกแล้วเซนจอน What? nothing but fumes. empty bubi it empty bubi What? hala ya you are เจออะไรอ่ะกกล้องวิดีโอนะฮะขอไิผมขอด้วยเ g h แบตเกียงแล้วบ่ายแล้วมีอย่างอื่นไหมไม่ใช่ว่ามีอะไรใช้ได้หรือเปล่าเสร็จแล้วจะได้ไปกต่อไปวุ่ถือปืนที่ผมให้ได้ดีเป็นนายพันหรอต่าครับลิลี่ฝึกพวกเราอยู่ทุกวันลิลลี่เหรอซึ่งเหมือนจะเป็นผู้นำประชาธิปไตยของคุณนะ เอาก็ผู้นำจริงๆเอ,อย้อเยกนะนะ็เป็นประชาตนธรรมตาจริงๆนะผู้นำป้าอะไรนะไม่มีหรอกว่างไปแล้วเอาตุ๊กตาได้ไหมเอาไปเขียนเป็นไทย huh the hell? Don't you fucking move! Put your guns down. I ain't going back. You tell him Jolene ain't going back. Hey, we had a deal. No shooting as long as we gave you food. What the fuck happened? You got a deal, damn. แต่ไม่เชื่อพวกฉันฉันรู้จักแกรู้ว่าแกเป็นใครหรือว่าทำอะไรลงไปแกไม่ใช่ฉันแน่เขาไม่ขอฉันคุณเป็นใครเนี่ยขําขําไม่ยิงทีซะหรอกป่นะป่านี่ไปไปมันต้องกับไปที่ฟาร์มนะเฮ้ยยูที่นี่ปลอดภัยกว่ารีน่ายผมเลยเอ่ยเชื่อเธอเมื่อกี้แกยังไม่ได้ฟังของไม่ฉันอันนี้ฉัน ถานดปืนเรา t นี่ว่าันจะเอาหน้าไม้ยิงสอนแล้วม่ลวทะลุลูกจ้าแล้วต่าสมองแกอน่อยนพวกแกไม่ใช่คนแกคือปีศาจฉันแฟงยิงแกยิงมา แกเอาหมดพี่เลยเดี๋ยวหญิงแกเอาไปของเธอไปถ้าใช่แล้วทำไมแกเอาไปของเธอเต๋อไปจากฉันเอา่ไปกูนเฮะพูดามึงเนี่ยรู้ไหมฉันเปลี่ยนใจแล้วฉันจะเอาขครวแกใช่แล้วเต็มเป้าแล้วอาไปแขวะไป้นไม้ลงกินจับ ฟัง <caval> านะไอ้เรามาเล่นกับพวกเราของคนโซนแก้ไม่ได้แวมันจะเกิดอะไรขึ้นแกโดนบูชาทฆ่าอย่างีอย่างแกจะฆ่าฉันได้หรอพวกมันทำไม่ได้หรอกถึงจะพยายามว่าตามมีคนตายดูที่ข้าวสกปรตสกปรตเลยเดี๋ยวเรามีเพื่อนอีกบอกเขาเลยไอ้หนูบอกเขาเก่งแค่ไหนเอาดีแล้วยิงเลยดีมาก ตายสิวะเอ,อ้ขอบคุณแล้วกันใช่ได้ได้ความดีขอหน้าไม้ได้ดไหม though. แต่ยิงเข้ขกาป้อนะแสกการกะบาลเลยยิงได้ดีแต่ก็น่าเสียดายนะ ก็คือพอแค่นี้แล้วกลับไปที่ฟาร์มเลยถ้าเงนมันไม่อยู่ลรวผมก็ไม่รู้อย,อย่างเดินดุ่มๆเข้าไปหาพวกมันก็ใช้ความคิดที่ดีเท่าไหร่แล้วกลับไปดีกว่าถ้ามันมาเห็นนี่มันคงรู้ว่าเราเอาจริงเอาหน้าไม้ไปด้วยได้ไหมอย่าได้หน้าไม้เออต้องยิงดิวะของดีเลยไปกัน ยี <N iss an> ้งงว่ะยี้ขโมยขี้เมตายี้เลยว่ะเฮ้ยกล้องแบบนี้แบบเขาไงก็แบบเมื่อกี้อาจจะเป็นการสกิปฉากเลยแบบให้รู้ว่าเราเด็ดกับ นนั่มเฮ้ยเมื่อกี้ใช่ยอดนะไอ้ตายซีแดนนี่อะไรคุณคงไม่ใจหย่อนเที่ยววันใช่ไหมเดีสิ่งที่มันทำกับเพื่อนของคุณนะกลับมาแล้วหรอเกิดอะไรขึ้นจ๊ะผมจัดการเขาเรียบร้อยแล้วครับไม่โหดจัดอ่ะตุบตุบตุบอะนี่คุไม่ใช่สิ่งที่เธอรี่เธอรี่คือใครล่ะสามีใช่นะคิดถึงทุกวันเลย แล้วก็พาทุกคนชิปหายแ i ้ว I ิแต่พาก่อนค n ณอย่างเอง a ั i t ะ e ำเ o งอะไรอะพวกเขามีอะไรกันหรอไม่รู้สิบ่นไม่นรื่งมั้งวันนี่คุณไม่ค่ถูกกันนะแง่ลบอยู่กับแง่ลบเาไม่ต้องสนใจหรอกครับปกติก็เป็นแบบนี้แหละพวกเขาแง่ไหนเป็นผู้นำพวกเขาแค่โมโหอยู่หรือมั้ง ถ้าได้กินสักคำรับรองหา,ายโมโหแน่เลยแลลี่ไม่ต้อง,อนนง,งอกังวลเรื่องโจนหรอกฉันขอโทษที่คุณต้องเห็นความรุนแรงมางกกอย่างที่ฉันคิดไว้แต่เพราะคุณอยู่ที่นี่ปลอดภัยแล<ต>้วไม่ต้องห่วง ว่าจะไปดูรอบๆสักหน่อยอย่าไปไกลนัะล่ะมื้อเย็นเราพร้อมสิร์ฟในทุกเมื่อเลยและฝาขอบคุณเพื่อนของคุณที่ชื่อพัชชาเนี่ยที่กำลังเด็กๆอยู่กับอยู่กับวัวในโรงนาผู้หญิงคนนั้นสว่านมากสวรรค์มาโปรดอ๋อสวรรค์มาโปรดชัดๆเหนื่อยขี้ไม่ได้ค่ะเอา เป็นไทยก่อนล้วกันเซลฟ้าจะร้องฝนจะคลุบฟ้าจะร้องฝนจะตกมันฝนจะร้องฟ้าจะตก ก็เป็ลั e จาิมมันทายดูลูกหัมันได้เลยได้สิเอาเลยขอสมผันได้มครับนูกลัวฮ่าโอ้โหฮันดาบอกว่ามีเบลน่าจะตกลูกคืนนี้อะไรอันนี้คืออะไรล่ะครับอว่ามันคือนินปูงที่สัตว์เลี้ยอย่าไปเลียนะมันแหวะเอา ดูเคยเรียแล้วเหรอไม่ดูสิเอาอะไรวะ Here Clementine เอานี่คิดไม่ได้ My hat หนูหนูคุณหามันเจอกาแล้วว่าคุณต้องหาเจ้คุณละป่านหนูไว้แล้วฟังนะหนูได่ให้หมือใครไปหรือแบบไม่ค่ะหนูเห็นทุกคนไปหน้าแต่เดี๋ยวลงแล้วที่เอาหมวกไปหรือเปล่า <No. S 2> ไม่ค่ะทำไมหรอคะไม่ได้มีอะไรแต่ถ้าเจอแบบนั้นมาบอกฉันนะได้ค่ะลี่คะเคยคิดอาจจะมีลูกไหมคะก็อยากมีนะสักวัยนึงอาจจะเป็นผู้หญิงแบบหนูดีแล้วค่ะคุณเป็นพ่อที่ดีแน่นอนขอบคุณที่ช่วยหาหมดนะคะไม่เป็นไรครีมดูพวกกำลังหรือไหมคะไม่เป็นไรดูดูก่อนเลยว่า เรนนี anyway. ้ม <iliyor obliv ion> ีแหละเดี <fight to work> oh, wow. no mm ๋ยวเข้าไปดูนะ f o u n d it น o o huh? นก็หาเทีเหมือนกันเหรอดีพวกเขาซ่อนอะไรไว้ลูกหลังประตูบานนี้ฉันลองสองดูเพวกเขามีกล่องแล้วต้องมีพวกเหล็กแหลมๆอย่าระวาอย่าดูาระแวงไปหรอกเรนนีฉันต้องคอยระแวงสิทั้งข้วคัวนอยู่ในฟาร์มตอนนี้ได้มล่ะเครมล่ะ ฉันจะปกป้องเธอไม่ให้เกิดอะไรขึ้นฉันรู้ว่าน่าทำแน่เพราะนัไอ้คนนั้นกับคาทิชาเชื่อแล้วนะมันล็อกประตูแน่นหนามากทันทีที่เราเข้ามาใช้ไี่เสียงจากอยงนั้นจริงๆนั่นลีว่าไงนะที่จะสีคือเราต้องรู้ให้ได้เพราะนั้นนายไปหาคอรนแล้วจะจะทคุมมันเองนายดูหลังให้ฉันเอาไว้เกิดฉันไร้แหงกันมัเดี๋ยวก่อนสิคิดได้ดีสินายทุบล็อกแล้วเกิดว่าจเราบีคืมาล่ะ ลูกที่นายอยากปกป้องจะอดกินมื้อดีๆนะใช้หัวเลยสิเจนี่เอาหลัจฐานลายไปแผลนั่นล่ะจะขอดูก่อนนะว่ามีอะไรแค่ไหนเฮ้ยนี่ลีแอสเด็กกรเป็นใช่ไหมโอ้ไม่ให้เขาพูดอย่างนี้เนด้อโอ้ก็ได้แบบนี้เนาะอยู่ในเมืองอ่ะโอ้ โอ้โหขออยากให้พูดเหมือนกันอีกกับที่ฉันคิดนะให้ตายสิก็ฉันมาจากฟลอริดาบางทีฉันก็หลุดปากพูดอะไรไม่หยุดอนี้แหละขอโทษนะเอ็มมึงเหยียดซีผิวกูอะไรอีกเดี๋ยวจะอุดพูนนั้นไหมที่นี้เราจะพังผังนด้นเลยนะขันมันออกข้างในดูข้างในได้แล้วค่อยประกอบแบบโอเคเหมืนอาจจะมีแผนอยู่ฉันจับตาดูรอบๆเอ็นดี้เอ็นี้เวลาฉันนึกชื่อมันแดนนี่ จะอะไรชยวม่อะไรผมช่วยไหมครับนี่ประตูมีอะไรเหรอแอนดี้แค่เครื่องมือนะเล็อกมันไว้เปิดคนในป่าพยายามใช้มันเราตายแน่ถ้าไม่มีเครื่องมือพวกนั้นเ o ้อเออช่วยผมอย่างนี้สิ่ายุ่งกับประตูบานนี้บอกให้ดูไว้ว่าแม่ไม่ชอบแน่แอนดูไปช่วยสิได้กันไปครับ กูต้องทำจริงเลยทำก็ได้เฮ้ยดึงดูดความสนใจให้ดเหยีไปข้างนอกเปล่า อะไรอ่ะรองเท้าของฮึอะไรมันที่ให้น้ําเกลือนี่สายน้ําเกลือไม่รู้เรียกว่าอ,อะไรอันนี้มีอะไรอ่ะก็ไม่มีอะไระที่หายดูวะอันนี้ก็ฝากท่วไป ในแผนดีช่วยดึงความสนใจแอนดี้ไ,ไหมไม่รู้สิในแค่ไปหาเลยข้างนอกโรงนาแล้วต้องพาเขาออกไปโอ้ยมึงไบสทำอะไรหรือว่ายืนแอคอยู่นั่นแหละเชนนี่ฮะอี๋สงสัยก็สงสัยเองแล้ว่าข้างในมีอะไรมันเป็นความผิดกูไม่ได้กูไม่ได้สงสัยเลยไปใครรวยกูรวยไม่มีอะไรเลย ว่าอย่างแอนดี um> um ้ว like ่าอย่างครับเฮ้ยครูครูไว้เอาไปทำอะไรเหรอไม่เป็นไรครับแดนนี่บอกว่าเขาอยากได้บางยานะเขาว่าอะไรนะบ้าจุนจะไม่รับแล้วขอโทษทีได้ครับได้ครับเดี๋ยวมาได้ครับคุณหมอ ตัวเราออกไปได้ไหนต้องใช้ไขควงอะไรทำมันอ่ะหาจากไหนอะไขควงอะออกก่อนก็ได้โอ้ยสา m ไม่เป็นไรเลยผมกลับแล้วเรจะรู้ขนาดไหนทำไมวะสงสัยวะความอยากรู้อยาเนกเราจะทำให้เราชิบหายกันหมดเลเว้ย ก็คุยตัวคอแลว้วผู้หญิงอย่างคุณคุณได้ยังไงหรอครับ <S <S ฉันเอาอยู่นะอไ<ๆ>อย่าฉันให้ทุกทช่วยงานถ้าไม่มีเ่เขาฉันทำไม่ได้หรอเสียลุงกับปา้าคุยกันนี่อไม่เอากบอไม่อยากคุยอะ่ะ เข้าไปข้างในฮะเจ้าของไรแบบนี้คนคงจะดีไม่น้อยนะถ้าต้องเรียนรู้วิธีทำไรถ้าเราอยู่ได้ที่นี่ถ้าเราที่นี่ได้จริงก็จริงเฮ้ยเรียบร้อยโตะอะไรอ่ะ ไข <Okay. S 2> ่้ยลยัวกองเอกเราไว้ไม่มีผิดไข่วงจาฉันมาอันนี้อันนี้คีมน่อยอยสักแป๊บนะมันคืคีมใช่ไะอ๋อมันใช้ไปไข่ควได้วยหรอ Ow, damn it! The thing is moving fast. There, there's there's the โทษนะขอโทษนะขอวิสาสะ่ดยนะครับอีละชัยมาสิถุงตาดึงตาดึงเต้ยอีละชัยมาสิแปลว่ายินดีต้อนรับเว่งเขนี้ แม่ได้เวลาอาหารแล้วจะลูกรักเราไปตามพ่อกันเถอะพ่อพ่อมาเร็วกินข้าวกึ้นที่นี่ข้าวไปด้วยที่นี่เร็วข้าวย้ายเด็กๆทุกคนที่นี่ผเดี๋ยวจะแก้ตัวให้ไรทำหรอกม่้โอ้โหกูเองอีกซะกูหิวข้าวแล้วเว้ย กูก็หิวข้าวแล้วไปเินนี่กูต้องมาทำอะไรอย่เงี้ยวะมันไม่มีอะไรหรอกเข็นนี้มันไม่มีอะไรหรอกองี้กระต่ายตื่นตูมไหมก็ก็น่ากลัวอยู่ พหนุ่มไม่ได้ยินเสียงกระดิ่เหรอโอ้โหนี่เวลามื้อเย็นแล้วนี่มีอะไรอยู่ในห้องนี้เนี่ยฟังนะบางีย่างก็จริงแต่มันกับี่เราออกล่าเพื่อให้ทุกคนหยิบพ้องตอนจับเหยื่อด้ป่าได้เราเอาไันนี้แล้วและเก็บไว้ในนี้ไม่ใช่เราทําบ้านเลยเธอเห็นไหมไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงเลย ไม่เชื่อได้ไหมเนี่ยเขงมีพิรุธอยู่เนีถ้าเป็นอย่างน้นเขาบอกตั้งแต่แรกดิ